ก็ไม่ต้องกินไม่มีก็ไม่ต้องใช้ ลองดูว่ามันจะตายเพราะไม่มีเงินก็ให้มันรู้ไปเรารอดมาถึงทุกวันนี้ได้ก็ไม่ได้อดตายแต่เราขอหยิบยืมเงินเพราะเราอยากได้อยากมีและอยากเป็นหลายอย่างที่ไม่ได้เกี่ยวกับอาหารการกินอยากได้เสื้อผ้าอยากได้การแต่งตัวที่ดีอยากได้รถอยากได้บ้านอยากได้ชีวิตที่ดีอยากได้การกินการอยู่การหลับการนอนที่ดี อยากได้จากการกินอาหารการสังสรรค์การกินดื่ม ในการที่ไปออกเสียเงินเสียทองมากมายที่ไม่ใช่การกินข้าวเพื่อประทังชีวิตในการใช้ชีวิตของเราไปวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ถ้าอาจารย์ไม่มีอาจารย์ไม่เอา จนวันหนึ่งมันเดินมาสู่ที่อาจารย์ปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าก็ใช้เวลาอยู่หลายปีปฏิบัติไปเรื่อยๆไม่ไปนั่งขวนขวายว่าจะต้องสำเร็จหรือไม่สำเร็จหน้าที่เราคือทำไปเรื่อยๆสร้างเหตุไปเรื่อยอดทนอดกลั้น ถ้าหลายคนเคยได้ยินอาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยก่อนหน้านี้อาจารย์เคยบอกว่าอาจารย์เคยแก้ไขเรื่องหนี้สินอาจารย์ถึงขั้นกินไข่ต้มตลอด3เดือนเพื่อที่จะปลดภาระหนี้สินตัวให้เร็วที่สุดตลอด3เดือนเพื่อเคลียร์หนี้นอกระบบออกให้หมดเพราะก่อนหน้านี้อาจารย์ก็เป็นหนี้นอกระบบและเป็นหนี้ในระบบในระบบมันฟ้องล้มละลายไปแล้วงั้นเอานอกระบบเคลียร์ให้จบเราเคลียร์ให้จบไปทีละอันทีละอันจนนอกระบบเราเคลียร์จนจบจากการกินไข่ต้ม3เดือนตลอด3เดือนแล้วเราเก็บเงินอย่างเดียวไม่ซื้ออะไรไม่เที่ยวไม่กินไม่ดื่มใครชวนไปไหนไม่ไปเราอยู่แต่บ้านเพราะเราต้องการจะหมดหนี้เพราะเราเห็นแล้วว่าไอ้ต้นเหตุของความทุกข์มันคือหนี้สินที่เราเป็นอยู่เราก็รีบขวนขวายในการใช้ จนในที่สุดหนี้สินที่อาจารย์เป็นอยู่ทั้งหมด ในช่วงระยะเวลาอันไม่นานเนี้ยที่เราเห็นคดีที่เราคุยกันว่าอาจารย์ล้มละลายเนี่ยอาจารย์ก็ได้ใช้หนี้สินจบไปหมดเรียบร้อยแล้วก็นับเป็น0 บาท ซึ่งไอเหตุปัจจัยตัวนี้เราทำตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามาตลอดเวลาแล้วเราก็พ้นจากพันธนาการจากการเป็นหนี้สิน สิ่งที่อาจารย์พยายามจะบอกสอนคือเราอย่าพยายามไปเป็นหนี้ถ้าเรายังไม่เป็น หรือเราพยายามอย่าเป็นหนี้เพิ่มเติมเป็นแค่ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอย่าไปขวนขวายหาเพิ่มไม่งั้นความทุกข์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเราอย่างหนักหนาสาหัสมากความทุกข์เนี่ย มันไม่ปราณีต่อใครนะ ความที่ทำให้เราเศร้าหมองในใจความกังวลกังวลในชีวิตของเรามันไม่เคยปราณีต่อใคร มันพร้อมจะจ้องทำลายเราตลอดเวลา พร้อมจะทำลายชีวิตเราอยู่เสมอ ถ้าเรา ไม่มีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิต ถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะในการจัดการบริหารจัดการระบบการใช้ชีวิตของตัวเอง สุดท้ายแล้วปัญหาทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วสุดท้ายมันจะนำไปสู่ความพลุงพลังแล้วเราจะแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เลยอย่าให้มันพอกพูนสะสมจนนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจค่อยๆเคลียร์ออกไปปัจจุบันใครเป็นหนี้อยู่รีบเคลียร์ซะอย่าสร้างหนี้เพิ่มถ้าสร้างหนี้เพิ่มหนี้เดิมจะไม่มีวันหมดแต่ถ้าเรายุติการเป็นหนี้ สร้างหนี้มาแล้วรีบใช้หนี้เก่าให้หมดการเป็นหนี้ใหม่เกิดขึ้นไม่ได้เดี๋ยววันหนึ่งหนี้เก่าจะหมดเอง นี่คือลักษณะของการสอนรู้จักพอประมาณในการใช้จ่ายไม่งั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย เราตอบสนองต่อความอยากของตัวเองมากเกินไปจนมองไม่เห็นความเดือดร้อนหรือภัยเวรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตสุดท้ายความเศร้าหมองหรือความทุกข์ที่สุดคนที่รับผลของการกระทำนั้นคือใครอ่ะก็คือตัวเราเอง